สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยร้อยกินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ต้ม ต้มซุปเปอร์ครับแต่ราดด้วยน้ำจิ้มผัด ว้าวเบิ่งพี่น้อง แบบ ราดน้ำจิ้มผัดพริกแดงๆพี่น้องอุ้ยใส่น้ำ น้ำผัดพี่น้อง อุ้ย เอาสกอด มาพี่น้อง บ่ต้องเบาลายอย่าห่างครับก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยแล้วกินแล้วก็น้องเนยแล้วก็น้อง นิสุเมียฝรั่งด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เนี่ยน้องยังก็ น้องนิวอุ้ยน้องนิวเมียฝรั่งครับพี่น้องเอาลงมือเลย รู้สึกเอาอย่าง นี่บอก นะ ผัก ผักตุนครับ ผักเหมือนกับทำเหมือนกับกิมจิ ให้น้องนิวซิมเบิ้ง แต่ว่ารสชาติแบบจัดจ้านแบบ จวด มือก็สิเปื้อนแน่เด้อพี่น้องเลย ใส่มือคือเก่าครับพี่น้องเลย อืม รสชาติแบบจัดจ้าน ความเผ็ด ไม่ต้องพูดถึง น้องเนยก็สิกินอย่างๆแน่พี่น้อง อย่างนั้นมันหัว อืมเหมือนกัน อืม บ่ละบอกเด้อ น้องนิวเมียฝรั่งเพิ่งกลับมาจาก เขมราฐครับ แล้วก็มาที่บุญทลิกพอดีเลยครับพี่น้อง มันก็มามือนี้เนาะอีหนูเนาะ ไปอันหนึ่งอาทิตย์ ผักกับผักแกม อืม มันมีเนาะ มันมีมาตอมพี่น้อง ลูกหลายคนหลาย จนลืมชื่อลูก <laughs> เอิ้นนิวเป็นนิดเอิ้นนิดเป็นนิวไปละ น้องนิวบ่อยู่ หนึ่งอาทิตย์ กับน้องนาวา เมืองพี่น้อง เอาแบบราดน้ำจิ้ม คล้ายๆคือน้ำจิ้มคือพริกเผาเนาะอีหนูเนาะ ราดแบบ อืม ตอนนี้น้องเนยก็อยู่ไสเกาะ อำเภอบุญทลิก ติดกับหยังเกาะ น้ำยืน
ติด
<laughs> น้องเนยย่านบ่ล่ะ รอดอพอไหมครับนี่ น้องเนยว่าโอ้ยเห็นน้องเนยเห็นข่าวนะครับ น้องเนยว่า เพิ่นเอิ้นมานี่เสพ่อไปเรียนนะ
กำลังพลสำรอง
มันไกลอยู่ครับพี่น้อง ประมาณ เกือบสองร้อยกิโล ร้อยกว่ากิโลบ่ ก็บ่เคยไป เพราะมันไกล <laughs> อาทิตย์ละ ไม่รู้เอาอีกบ่ เอาอีกไหม อ้าว ถ้วยมาถ้วยมา เอ๊ะ เอาอีกบ่
อืม
มันดีลงเห็นบ่
มันเป็นหวัด
น้ำผัด มันก็สิเสียบเนี่ยเนาะมันก็ขายผัดด้วยเนาะ คล้ายๆ ผัดหยังเกาะ เผ็ดเปรี้ยวหวานแต่ว่ารสชาตินี่เผ็ดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง ต้ม ต้มไก่แล้ว ก็เฮ็ดน้ำผัดมาราดครับพี่น้อง เห็นหลายๆคลิปมันกินแบบ เป็นตาแซ่บเนาะแดงๆเพิ่นเฮ็ดกินอู้ยอยากนำพี่น้องเลยเฮ็ดเบิ่ง ไม่รู้เอาน้ำบ่ น้ำนี่แบบเข้มข้นเด้ น้ำมันเนี่ย <laughs> เอาเอาน้ำเอาน้ำกินเผ็ด เอาที่ชูให้น้องเนี่ย ไปเช็ดปาก คือว่าว่า โอ้ยนึกว่าเอาน้ำ น้ำกินนั่นเถอะ บ่ผิดจังได๋พี่น้องเลย ฝูงบินต่ำมาแล้ว อืม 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 เป็นน้ำตาหย่อย บ่ได้ต้มเปื่อยเนาะอีเนาะ ถ้าต้มเปื่อยมันสิ มันสิหยิบบ่ได้มันสิร่อนคืออันนั้นเนาะ เอาแบบได้เคี้ยวกรุบๆกรอบๆ ตอนนี้ผัก ยังไม่มีเด้อีหนู ผักยังไม่เจอ
มันก็กินยากเนาะ กินยาก
ก้างมันหลายอุ้ยกระดูกมันหลาย ก้างไก่ <laughs> กระดูกปลา พี่น้อง บ้านพี่น้อง แม่งมีหลายอยู่บ่ เนาะ อยู่นี่หลายหลายครับพี่น้องกับบ่รู้ว่าจังได๋ สิได้เอาไฟไปจุดอยู่ในอัน ไฟหญ้าคือ <laughs> มันถ่ายมันวางอืม มันก็มาตอมครับ น้องเนยก็สิกินหยาได้จักหน่อย เอาอีกบ่ ไปอีกบ่ เผ็ดแล้วว่าซั่น นาวาครับ เอาน้ำมาให้เอื้อแน่นั่น
อ่ามันอยู่ใน
ย่าก็มาจากเขมราฐได้เฮ็ด ได้เฮ็ดปวกมานำพร้อม นึ่งใส่ถุงมานำ ตาเบิ่งพี่น้อง คลิปต่อไปนี่แกงเห็ดปวกแท้ๆ อืมแซ่บบ่เอามาอีกอ่ะ อืมเอาอีก เอาอยู่บ่ อืม มาไป เอาผักนำบ่ มันแซ่บเนาะ แซ่บ แต่ก็เผ็ดเบิ่งสีพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ประเทศดอกมันกิน มันบ่เผ็ดบ่ ว้าว ผัก ยังบ่เผ็ด แจ่เผ็ด เผ็ดเอาแน่วะ เผ็ดจนขี้มูกย่อย
ดู
น้องนิวกินเผ็ดบ่ค่อยได้ เมียฝรั่งเพิ่น เพิ่นหัดสิไปอยู่ประเทศนอกครับพี่น้องเลยกินเผ็ดบ่ได้ แต่ว่าน้องเนยนี่
อิหยัง
กินบ่ได้ย้อน มีแขวแขวดัดหัว
แขวอิหยังแขวดันหัว
แล้วดีมันจะไหนใส่หัวแขวนั่น
แขวดันหัว ดันหัว น้ำมัน เอาน้ำกัน
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้เผ็ดเข้มข้นกว่านี่
เผ็ดเข้มข้น ตัวนี้อีปลา ตุนใส่อัน น้ำ ตัวนี้เอาลาดเด้ ตัวนี้สิแบบเข้มข้นพี่น้อง ผักนี่สิตุนใส่กับ น้ำราด แต่ตัวนี้ ต้มแบบบ่ต้อง แบบบ่ต้องปรุง ต้มซื่อๆ
น้องนิวเอาน้ำมากินหน่อย
นั่นคือเอาติดดัง เอาดังกินน้ำ มันได้คางแล้วเนี่ย กินยากครับพี่น้องแต่ก็แซ่บ แต่ว่าความแซ่บนี่มันอันดับหนึ่งเนาะ แซ่บ นั่นน้องนิ้วจ้ะนะเอ้าคือบ่แฮน ถึงพักน้ำ
เออลืม
แฮนเข้าไป ขึ้นมาแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งบักพริกแหม เห็นเพิ่นเฮ็ดก็จังบ่ เบิ่งคลิปเพิ่นเฮ็ดเนาะน้องเนยเนาะ บางเทื่อก็นั่งเบิ่งคลิปเพิ่นนั่นแหละครับเห็นเพิ่นกินแบบ เป็นตาแซ่บแฮง บักพริกหอบใส่หอบใส่เทื่อละกิโลเทื่อละถุง <laughs> เครื่องปรุงหอบใส่เอ้ยไป เลยอยากนำเพิ่น
มันก็แซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บแต่มันเผ็ด
มันจะออก มันหวานบ่ ตอนผัดนี่ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนำครับใส่น้ำ ใส่น้ำตาล ผงนัว น้ำปลาน้ำกระเทียมดอง ใส่หัวอิหยังก็ เนี่ยเพิ่นใส่ผัดนะนะซอส ซอสหอย อืม ตอนแรกผมว่าสิใส่แป้งมันนำ ให้มันเหนียวๆยืดๆ อ๋อคือบ่เห็นร้อนๆ
เอ็นอะไรไง
หืม เผ็ดบ่พอ
ตู้มันมาแต่หุ่นแล้วบ่นี่ มาแล้วเนาะมันอัดผู้ช่วยอย่างนี้
อืม เอาห้องไว้ น้ำมันสิไหลพี่น้อง เอา เบิ่ง บาดสิอิ่มสิสมัครสับ ยุ่มเอาบานผัด <coughs> นะ เบิ้ง บักพี่บักเตียวบักเตียว บักเตียวหรือว่าบักเผ็ด ปูไปใส่ ไปหม่วง อืม รู้สึกว่า รสชาตินี่เป็นแบบ คือจักอีหยังก่อน มันกับผัด สิผัดกับบ่คือผัด สิแกงกับบ่คือแกง
อืม
เพราะว่า เอาไปใส่อะไรน้ำพี่น้อง ใส่พริกแกง พริกแกง ผัดใส่ขนอต้มยำ อืม เวลาแบบ เริ่มเบิ่ง เพราะว่าตะเวนก็ยัง แจงๆเริ่มเบิ่งเวลาเลย เอาสีผิวเมียฝรั่งเอาเบิ่งนะ
<laughs>
โอ้ เอาเนาะพอเนาะเฮา อืมพี่น้องเลย เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้เมนูแบบแซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับเอามาฝากพี่ต่อน้องพวกหอมปากหอมคอนะครับในกับเมนู ต้ม ต้มตีนไก่ ราดน้ำจิ้มผักครับพี่น้องมาพี่น้องบ้านนี่สิไปแล้วบรรยากาศก็คือมาแล้วครับ แม่นบ่น้องนิว เอาเนาะก่อนสิไปได้บ่ฝากพี่น้องบ่มาจากเขมราฐได้ยังมาเนี่ย
ได้ ไก่
ได้ไก่ ได้เห็ด เห็ดปวกกันบ่ คลิปหน้าครับพี่น้องขาเบิงแกงเห็ดปวกครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายขอบคุณเลยนะครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ แซ่บ